ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้าหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว เจ้าเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมร้ายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูเปิ้ลนะคะ ก็มีตัวเลขสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนั่นก็คือการนับจำนวน1ถึง10 ค่ะ และก็มีการเปรียบเทียบจำนวนน้อยกว่ามากกว่าด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย
นับจำนวน1ถึง10เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามานับจำนวน1ถึง10ตามคุณครูกันนะคะ 1มีแตงโมทั้งหมด1ลูก 1 2มีมะม่วงทั้งหมด2ลูก 1 2 3มีส้มทั้งหมด3ลูก 1 2 3 4มีแอปเปิ้ลทั้งหมด4ลูก 1 2 3 4 5มีมังคุดทั้งหมด5ลูก 1 2 3 4 5 6มีมะละกอทั้งหมด6ลูก 1 2 3 4 5 6 7 มีสตรอเบอรี่ทั้งหมด 7 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 มีน้อยหน่าทั้งหมด 8 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีสับปะรดทั้งหมด 9 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีมะพร้าวทั้งหมด 10 ลูก เด็กๆ คะ เรานับจำนวน 1 ถึง 10 กันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบจำนวนที่มีน้อยกว่า 1 ถึง 5 กันค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆดูนะคะ มีรูปผลไม้อยู่สองฝั่ง ฝั่งแรกฝั่งทางซ้ายมือนะคะ เป็นรูปสตรอเบอรี่ มีทั้งหมด 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ลูก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นรูปอะไรคะ เก่งมากๆค่ะ รูปสับปะรดนะคะ มีทั้งหมด 1 2 มี 2 ลูก เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสตรอเบอรี่ที่มี 3 ลูก กับสับปะรดที่มี 2 ลูก อันไหนมีจำนวนน้อยกว่าคะ มีคนบอกว่า สับปะรดน้อยกว่าสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าใช่ไหม เก่งมากๆค่ะ สับปะรดนะคะ มี2 สตรอเบอรี่มี3 2 น้อยกว่า 3 ค่ะ มาดูข้อต่อมาค่ะ ฝั่งแรกนะคะ มีมังคุดทั้งหมด 1 ลูก ส่วนฝั่งนี้นะคะ มีลูกพีชนะคะ 1 2 มีทั้งหมด 2 ลูกนะคะ แล้ว 1 กับ 2 อันไหนมีจำนวนน้อยกว่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มังคุดนะคะ มี 1 น้อยกว่า 2 นะคะ ข้อต่อมาค่ะ มีรูปอะไรบ้างคะ ฝั่งนี้ รูปส้มนะคะเดี๋ยวเรามานับส้มกันก่อนนะคะ 1 2 3 4 มีทั้งหมด 4 ลูกมาฝั่งของแอปเปิลกันบ้างค่ะ 1 2 3 มีทั้งหมด 3 ลูก แล้ว 4 กับ 3 อันไหนมีจำนวนน้อยกว่าคะ ส้มหรือแอปเปิลคะ มีคนบอกว่าแอปเปิลมีทั้งหมด 3 ลูกน้อยกว่าส้ม 4 ลูก จริงไหมนะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ เก่งมากๆค่ะ แอปเปิลนะคะมี 3 ลูก มีจำนวนน้อยกว่าส้มนะคะที่มี 4 ลูกค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ฝั่งแรกเลยคือมะม่วง เดี๋ยวเรามานับมะม่วงกันก่อนนะคะ 1 2 มีทั้งหมด 2 ลูก เรามาดูกล้วยกันบ้างค่ะ 1 2 3 4 5 มีกล้วยทั้งหมด 5 ลูก แล้วระหว่าง 2 กับ 5 อะไรน้อยกว่าคะ มีคนบอกว่ามะม่วงที่มี2ลูกน้อยกว่ากล้วย5ลูก เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ มะม่วงนะคะมี2ลูก น้อยกว่า5ค่ะ เย้ เด็กๆเก่งทุกคนเลยค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เราได้ ฝึกนับจำนวน1ถึง10กันไปแล้ว แล้วก็ฝึกการเปรียบเทียบจำนวนน้อยกว่าด้วย ในครั้งหน้าจะมีอะไรสนุกๆมาขอให้เด็กๆติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝึกท่อง อ่านตัวเลข1ถึง10นะคะ พร้อมกับฝึกนับจำนวนที่เราทำแบบในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย